วันนี้เราจะมา โปรช่องนั่นเองนะ ก็จะมีสามช่องนะ ช่องแต่ละช่องนี่งานดีฮะ ชอบ ทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่องนี้กันนะ ช่องนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้แล้วกดกระดิ่งด้วย โอเคนะ ติดตามมาละ ไปช่องต่อไปเลย ช่องต่อไปก็คือช่องนี้นั่นเองนะ เขาเคยโปรโมทเรานะแล้วเราก็มาโปรโมทคืนนะ ช่วงนี้ไม่รู้จำถูกหรือเปล่าเขาโปรโมทเราหรือเปล่า คงโปรโมทแหละ <laughs> ไม่ได้โปรดิ เออแต่ว่า แต่ว่า ขอให้ไปติดตามนะฮะ ความจำไม่ค่อยดีโดนหัวกระแทกโซฟา <laughs> พูดจริง เรื่องจริงที่แบบ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แต่ละคนไว้ใต้คลิปนั่นเองนะฮะ อย่าลืมกดติดตามเขาแล้วก็กดกระดิ่งด้วย นี่เลยนะชื่อ ชื่อเห็นไม่ชัดใช่ไหม โอเค อย่าลืมไปติดตามนะฮะ แล้วก็อย่าลืม ติดตามช่องตัวด้วย กดติดตามช่องเราด้วย นะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วย นี่เลย อย่าลืมกดติดตามนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อย่าลืม แล้วก็อย่าลืม กด นี่เลย กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปใหม่ dislike ไม่ต้องกดโอเคไหมทุกคน แต่ใครอยากดองคลิปก็ดองไปเลยบันทึก เขาก็ดองเรียบร้อยนะคะเราดองไว้เต็มเลย ดองเรียบร้อย